Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเจ้า YSM Thailand นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Scoopy i นะครับ Scoopy ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นตัว 2019 หรือเปล่าก็คือเอาง่ายๆก็เป็นตัวรุ่นใหม่อะ ตัวรุ่นใหม่ที่ไม่ใช้รุ่นเก่า นะครับ ก็คือรถคันนี้เจอปัญหาครับก็คือช่าง ครับช่างได้ทำการรื้อมาแล้วนะครับ คือเขาได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ อาการของมันก็คือ รถสตาร์ท นะครับจะกดสตาร์ทอ่ะมันไม่ดัง เขาก็เลยนะครับไปทำการเช็ค รีเลย์สตาร์ทอ่ะรีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงนั้นอ่ะ รีเลย์ก็นะครับใช้งานได้ปกติ ไดสตาร์ทก็ทำงานได้ปกติไม่ได้เสียนะครับ stop เบรกเนี่ย stop เบรก เนี่ย กำเบรก ก็คือไฟเบรกหลังติดปกติเลย ตัดเท้าติด นะครับ แต่กดสตาร์ทมือมันไม่ได้เสียสวิตช์ก็ไม่ได้เสียนะครับ อย่างรุ่นเนี้ย บางคนอ่ะ ไม่รู้นะครับ รุ่นเนี้ย เนี่ย สิ่งที่เรา ไม่ควรมองข้ามเลยอ่ะ ถ้าเราทำส่วนมากที่จะงงเพราะว่าเราซ่อมรถรุ่นเก่ากว่านี้รุ่นสกูปปี้ตัวเก่าอ่ะ ถ้าสกูปปี้ตัวเก่าอ่ะเนี่ย มันจะก็คือเราจะกำเบรกหน้าเนี่ยเบรกหน้าก็สตาร์ทได้แล้ว แต่รุ่นใหม่ๆอ่ะมันต้องกำเบรกหลังอย่างเดียว นะ ฝั่งซ้ายเนี่ย มันต้องกำฝั่งซ้ายอย่างเดียว มันถึงจะติดเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ stop brake แล้วนะครับรุ่นนี้มันใช้เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยนี่ เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยก็คือตัวเนี้ย รถคันนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันเสียนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้มันเสีย ผมก็เลยทำการตรวจเช็คก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จบงาน ได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้อ่ะ นะครับ ถ้าเราไปซ่อมรถรุ่นเก่าๆอ่ะ อาจจะงงนะเพราะว่า stop brake ก็ติด แต่ทำไมไฟมัน ไม่ได้มาเลี้ยงนะครับที่รีเลย์เลย นะครับ ก็จะเจอปัญหาก็เหมือนคันนี้เลยนะครับต้องรื้อมันหมดเพราะไม่รู้นะครับช่างเขาไม่รู้นะครับ เขาก็ทำถูกแล้วกับรถรุ่นเก่าๆอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะแต่รถรุ่นนี้ นะครับ รุ่นนี้มันไม่ได้ใช้แบบเก่าแล้วนะครับมันจะแยกเลย มันไม่ได้ใช้ไฟสตาร์ทเมื่อมันจะไม่ยุ่งกับ stop brake เลยนะครับ stop brake อ่ะไฟหลังอ่ะไฟตอนที่เรากำเบรกอ่ะไฟมันจะสว่างอ่ะก็คือมันจะไม่ยุ่งเลยมันจะมีเซ็นเซอร์แยกเลยเซ็นเซอร์เฉพาะ สตาร์ทมือเลยเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ย ตอนที่เรากำเนี่ยก็คือเซ็นเซอร์มันจะมี2ตัวเลยมันจะก็คือเซ็นเซอร์เนี่ย ตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้เลยมันมีหน้าที่แค่ ตอนที่เรากำเบรกอะไฟ เบรกหลังอะมันติดแค่นั้นเอง นะครับแต่ตัวที่ทำให้สตาร์ทได้เนี่ยก็คือตัวเนี้ย เวลาที่เรากำปุ๊บ เนี่ยหลักการของมันอะ เรากำเบรกปุ๊บ ไฟที่จากสวิตช์เนี่ยสวิตช์กุญแจ มันก็จะวิ่ง มาเนี่ย มันจะวิ่งมาที่เซนเซอร์ตัวเนี้ยเซนเซอร์ตัวเนี้ยก็จะส่งไฟมาที่สวิตช์ สวิตช์ก็จะส่งเนี่ยสวิตช์ที่เรากดจะส่งไฟไปที่รีเลย์ นะครับ ไปที่รีเลย์ ส่วนนะครับรีเลย์ก็จะทำการนะครับเมื่อไฟมันเข้าแล้วนะครับบวกกับลบมันเข้าที่รีเลย์ แรงดันของแม่เหล็ก นะครับมันจะดันสปริง มันก็จะทำการต่อนะครับ ไฟบวก จากแบตเตอรี่วิ่งไปที่ไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทก็ทำงานนะครับแค่นี้เองนะครับหลักการของมัน ก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าคลิปนี้ นะครับได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ